ท่านต่อไปท่านพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 กรุงเทพมหานครปทุมวันบางรักสาทรพรรคพลังประชารัฐค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธาน2เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องทางเดินเท้าบริเวณชุมชนหลังวัดปทุมวนารามเขตปทุมวันนะคะซึ่งมีการชำรุดขรุขระแล้วก็ไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขมาเป็นระยะเวลานานค่ะซึ่งดิฉันได้เคยหารือถึงต่อท่านประธานไปแล้วในปีที่แล้วแต่ก็ยังคงไม่ได้รับการดำเนินการนะคะดิฉันจึงอยากขอหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยในการดำเนินการปรับปรุงแก้ไขด้วยค่ะเรื่องที่2นะคะเป็นเรื่องน้ำรอระบายในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งดิฉันก็เคยได้ตั้งกระทู้ถามไปแล้วถึงการเตรียมความพร้อมในหน้าฝนที่จะมาถึงที่เมื่อเกิดฝนตกหนักนะคะก็จะเกิดน้ำรอระบายในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครโดยสาเหตุหนึ่งค่ะอาจเกิดจากทางกายภาพอย่างเช่นขนาดท่อที่มีขนาดเล็กเกินกว่าจะรองรับปริมาณของน้ำฝนที่มีจำนวนมากได้นะคะแต่ส่วนหนึ่งค่ะก็คือเกิดจากปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันนะคะทำให้น้ำเนี่ยไหลระบายได้ช้าก็ต้องขอบคุณทางกทมนะคะที่ตอนนี้ก็ได้พยายามที่จะเตรียมที่จะลอกท่อในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ทั้งนี้ค่ะท่อในแต่ละจุดนะคะนั้นก็เชื่อมโยงถึงกันค่ะการที่จะให้น้ำระบายได้ดีต้องให้ทุกจุดนะคะเกิดการไหลได้ดีค่ะซึ่งบางจุดก็ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครการที่ทางกรุงเทพมหานครลอกท่อเฉพาะในส่วนความรับผิดชอบเท่านั้นเนี่ยก็จะทำให้น้ำไม่สามารถไหลได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่นะคะเพราะอาจไปติดบางจุดค่ะที่ไม่ได้ลอกเพราะที่ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบดิฉันจึงอยากขอหารือท่านประธานนะคะผ่านไปยังกรุงเทพมหานครค่ะขอให้บูรณาการทำงานร่วมกันนะคะกับหน่วยงานอื่นในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาดำเนินการในการที่จะลอกท่อในทุกพื้นที่ทุกจุดเพื่อให้น้ำค่ะสามารถไหลระบายได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านต่อไป